สวัสดีค่ะติ๊ดตี่ค่ะ
สวัสดีค่ะ กระต่ายค่ะ
ค่ะวันนี้นะคะเราก็จะมาตอบคำถามเพื่อนๆนะคะ ที่โพสต์เข้ามาถามเราใน Facebook YouTube นะคะ ถามว่าถ้าแฟนเราได้กับเพื่อนสนิทจะทำยังไง ถ้าเป็นคุณต่ายจะคิดไหมคะ แฟนได้เพื่อนแฟนได้เพื่อนสนิท
คิดค่ะ คิดคิดคิดลึกมาก
คิดคำว่าได้ใช่ไหมคะ คือได้ในที่นี้ที่เพื่อนเขาโพสต์มาถามกันก็คือไปคบกับเพื่อนสนิทเรานะคะ ไม่ใช่ได้ในนะอย่างนั้นค่ะ ค่ะ ก็ถ้าสำหรับเราสองคนนะคะ ก็ถ้าเขารักกันจริงๆอะค่ะ ก็ปล่อยให้เขาไปเลยค่ะ ถ้าเขาคิดว่ากินน้ำใต้ศอกเราแล้วมันอร่อยก็ปล่อยให้มันกินกันต่อไปนะคะไอ้เรื่องแบบนี้ก็จะโทษเพื่อนเราคนเดียวไม่ได้ มันก็ต้องโทษฝ่ายชาย ก็ก็มันเจ้าชู้ใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ค่ะ
มาหาเรามาคบเราแต่มาเห็นเพื่อนเราสวยกว่ามันวิ่งพุ่งเข้าใส่แบบเนี้ยเออมันก็จะโทษผู้หญิงฝ่ายเดียวก็ไม่ได้
ค่ะ ทำตัวเป็น ทำตัวเป็นอสุจิค่ะ
ใช่ค่ะ ใช่ มันเร็วมากค่ะ ค่ะ ก็ถ้าความสัมพันธ์ของเพื่อนนะคะ ก็สนิทค่ะ ก็แบบเคยสนิทกันมาก่อนใช่ไหมคะ แต่ความสัมพันธ์ก็อาจจะลดลงมาไม่สนิท เพราะไม่มีใครอยากจะไปคบอยู่แล้วว่ามันมาแย่งแฟนเราใช่ไหมคะ ในใจอยากจะจิกหัวตบด้วยซ้ำนะ
ใช่ใช่
อ่าแต่เผอิญว่าทำไม่ได้นะคะ
เราเป็นนางเอกค่ะ
ใช่ค่ะ เราเรานางเอกตลอดกาลนะคะ ก็ยังไงก็ถ้าเพื่อนๆประสบปัญหาเรื่องแบบนี้นะคะ ก็ ก็แบบคิดก่อนทำก็แล้วกันนะคะ คือยังไงก็เห็นกันว่าเคยเป็นเพื่อนกันมาก่อนค่ะ สำหรับวันนี้คอนเซปต์เดิม ตอบน้อยๆร้องเพลงเยอะๆ อะไรแบบนี้ วันนี้เราจะ เอ่อ มีคล้ายๆกับมิวสิกวิดีโอนะคะ เรามีแดนเซอร์มาด้วยนะคะ แบบมือโปรมาก ก็เดี๋ยวเราจะมาร้องเพลงให้ฟังแล้วกัน สบายๆ เพลงคิดถึงนะ เดี๋ยวมาดูกันเลยค่ะ โอเค เมื่อมองท้องฟ้าก็เห็นเมฆลอย คอยไป ใบไม้พลิ้วไหวเมื่อลมพัดวิวก็เหงาตาม กลิ่นไอสายฝนละอองพามพรม ชุ่มช่ำ เธออยู่ที่ไหนจิตใจเพ้อคิดตาม คิดถึงเธอ ฝนก็เทหัวใจก็เซเววานะเออ ฟ้าฝนแกล้งเป็นอย่างนี้เสมอ รังแกคนเหงาทำไม เมื่อความคิดถึงเมื่อพร้อมกับฝนก็หาใครบางคน เมื่อฝนเป็นสายไม่รู้เลยว่าเธอติดฝนอยู่ไหน จะเปียกฝนหรือเปล่ากังวลอยู่นะ ฝากความคิดถึงผ่านไปกับฝนส่งถึงใครบางคนให้เธอได้รู้ว่า ให้เธอรีบกลับมา อย่าลืมว่ามีคนห่วงใย เกลียดกลัวฟ้าร้องเมื่อตอนที่ไม่มีเธออยู่ ปิดตาป้องหูไม่รู้ต้องซบใคร มื่อไรเธอ ฝนก็เทหัวใจก็เซเววานะเออ ฟ้าฝนแกล้งกันอย่างนี้เสมอรังแกคนเหงาทำไม เมื่อความคิดถึงเมื่อพร้อมกับฝนก็หาใครบางคนเมื่อฝนเป็นสายไม่รู้เลยว่าเธอติดฝนอยู่ไหนจะเปียกฝนหรือเปล่ากังวลอยู่นะฝากความคิดถึงผ่านไปกับฝนส่งถึงใครบางคนที่เธอได้รู้ว่าให้เธอรีบกลับมาอย่าลืมว่ามีคนห่วงใย ค่ะก็เดี๋ยว
ขอบคุณ
มาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันนะคะขอบคุณค่ะบ๊ายบาย
ขอบคุณค่ะ